สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ หลังจากที่ผมเชื่อว่าที่ผ่านมาหลาย ๆ ท่านเริ่มได้ดูนะครับ ในเรื่องของการถ่ายภาพการตั้งค่าต่างๆครับจากหลากหลายวิทยากรนะครับ ที่ทยอยอัปเดตกันทุกสัปดาห์แล้วนะครับ และในวันนี้ครับเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์นะครับ ที่หลาย ๆ คนอาจจะเรียกว่า work from home นะครับสำหรับผมนะครับในวันนี้นะครับก็ work from home เหมือนกันนะครับ ดูด้วยบรรยากาศที่เห็นทั้งหมดนะครับ ก็จะสังเกตว่าวันนี้ผมเปลี่ยนนะครับ location นะครับ ลงมาถ่ายในครัวที่บ้านนั่นเองนะครับ เพื่อให้เข้ากับนะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ วันนี้หลาย ๆ คนอาจจะ work from home นะครับ แต่วันนี้ครับเราจะมีคลิปวิธีการถ่ายภาพที่เรียกว่า shooting from home นะครับ เพื่อจะให้ทุกคนนะครับได้ทราบว่าสถานการณ์แบบนี้ครับ เราจะถ่ายรูปอะไรกันได้บ้างนะครับ ช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับ หลาย ๆ คนก็ปรับตัวในเรื่องของการถ่ายภาพนะครับ อาจจะถ่ายภาพอยู่บ้านนะครับ ออกไปถ่ายภาพบริเวณใกล้ ๆ บ้านนะครับ ท้องฟ้า กิ่งไม้ ใบไม้ texture ต่าง ๆ นะครับ ที่ทดลองถ่ายกันมานะครับ แต่วันนี้ครับเราจะมีเทคนิคการถ่ายภาพอย่างง่ายที่เรียกว่า splash นะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจการถ่ายภาพนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่เรานะครับอยู่บ้านนั่นเอง และผมเชื่อว่าน่าจะทำได้ง่าย ๆ และทำได้จริง และที่สำคัญครับ ใช้อุปกรณ์ไม่มากด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภาพที่เราจะได้ในวันนี้เป็นแบบไหนบ้างครับ สำหรับนะครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะครับในการถ่ายภาพ Splash นะครับในบ้านนะครับ มีอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับ ก็จำเป็นจะต้องมีกล้องและเลนส์นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ วันนี้ผมจะถ่ายภาพด้วยกล้อง Alpha เซเว่น อาร์ Mark โฟร์ นะครับ ส่วนเลนส์ที่ติดอยู่บนกล้องก็คือเจ้าตัว ยี่สิบสี่ ร้อยห้า จี นะครับ ก็ถือว่าเป็นเลนส์อเนกประสงค์นะครับ ตัวที่สองครับก็จะเป็นตัวนี้ครับ Shooting Grip นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ของทาง Sony นะครับ เป็น Bluetooth นะครับ นอกจากจะเป็นตัว Tripod แบบนี้แล้วนะครับ จริงๆแล้วผมนำมาเป็นรีโมทในการถ่ายภาพสำหรับวันนี้ เพราะเนื่องจากว่าจัดอุปกรณ์เองถ่ายภาพคนเดียวเอง แล้วก็ไม่ได้มีใครช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นการมีรีโมทในการใช้ในการถ่ายภาพก็น่าจะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างที่สามครับก็จะเป็นนะครับเจ้าตัวนี้ครับ แฟลชนะครับ ที่จะช่วยในการถ่ายภาพในวันนี้นะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแฟลชนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ได้นะครับ อาจจะใช้แหล่งกำเนิดแสงอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟ แอล อี ดี ต่างๆนะครับ ซึ่งผมจะใช้ไฟดวงที่ส่องใบหน้าผมอยู่นี่แหละครับ ในการถ่ายภาพ splash นะครับ ในกรณีที่ท่านไม่มีแฟลชนะครับ ต่อมาครับ เจ้าตัวนี้ครับ ขาตั้งกล้องนะครับ ก็ถือว่าจำเป็นนะครับ เพราะเราจัดเองถ่ายเองนะครับ การมีอุปกรณ์ช่วยในการจัดวางกล้องก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ถัดมาครับ ก็จะเป็นตัวแก้วไวน์นะครับ ใช้นะครับอุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านก็ สามารถนะครับนำมาประดิษฐ์ภาพนะครับ สวยๆงามๆในการถ่ายภาพวันนี้ได้นะครับ ต่อมาครับก็หาอุปกรณ์นะครับ พวกผ้านะครับสีดำนะครับ ก็มาช่วยได้อีกเช่นกัน ยังไม่หมดครับ ถาด อืมนะครับ เพราะเนื่องจากว่าวันนี้เราถ่ายแบบ splash นะครับ ก็แน่นอนครับ ต้องมีการใช้น้ำนะครับ โอกาสที่จะ เปียกนะครับ ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะช่วยในเรื่องของการให้มันไม่เลอะเทอะนะครับ แล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ ท่านใดที่อยู่กับแม่บ้าน อาจจะได้ไม่ต้องโดนบ่นให้หูชากันนะครับ เอาละครับ ไปเริ่มกันเลยแล้วกันครับ ตอนนี้ผมตั้งค่ากล้อง Speed Shutter อยู่ที่ หนึ่งส่วนหนึ่งพันหกร้อย นะครับ ที่ เอฟ แปด นะครับ ไอ เอส โอ แปดร้อย นะครับ ค่าตั้งกล้องที่เห็นนี้ไม่ใช่ค่าตั้งกล้องตายตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับ ความสว่างของแสงนะครับ ที่มีปัจจัยในส่วนตรงนั้นด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคำนึงก็คือเราตั้ง speed shutter ให้สูง เพื่อที่จะหยุดการเคลื่อนไหวของน้ำนะครับ ให้สามารถหยุดได้เลยใช้ speed shutter สูง รวมไปถึงการใช้ f-stop นะครับ ที่มีรูรับแสงแคบนะครับ ที่ประมาณ เอฟ แปด เพราะว่าก็อยากให้มีความชัดลึกนะครับ ของแก้วทั้งใบนะครับ อันนี้ก็เป็นการถ่ายนะครับ โดยที่นะครับผมยังเป็น auto white balance อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ภาพที่แปลกตานะครับ เราสามารถเปลี่ยน white balance หรือ shift สี white balance ได้นะครับ ด้วยกล้อง Sony นะครับ หรือถ้าเกิดใครนะครับยังไม่ทราบวิธีการเปลี่ยน white balance หรือ shift สี white balance นะครับของกล้อง Sony นะครับ สามารถไปติดตามได้คลิปของน้องปิงปองนะครับ เนื่องจากผมเป็นผู้ชายแล้วกันนะครับ ขอเปลี่ยนเป็นสีนี้เลยแล้วกันครับ นะครับ สีม่วงนะครับอลองดูครับหลังจากเป็นสีม่วงแล้วจะได้ภาพแบบไหนกันครับเอาละครับ มาลองดูหลังจากเป็นสีม่วงแล้วกันนะครับ ก็สวยงามดีนะฮะ และสำหรับการถ่ายภาพ Splash นะครับ เพื่อให้ดูมีกิมมิคมากขึ้นนะครับ อุปกรณ์ของเรายังไม่หมดนะครับ อลองหาของที่อยู่ในบ้านนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นผักหรือผลไม้นะครับ ที่มีในตู้เย็นหรือในบ้านของเราเนี่ยแหละครับ ว่าในเรื่องของการถ่าย Splash นะครับ จะเพิ่มกิมมิคให้ภาพของเราสวยได้อย่างไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ทุเรียน ใหญ่เกินไปครับ มะม่วง ก็น่าจะใหญ่เกินไปเหมือนกันครับ มะนาว อันนี้ได้ครับนะครับ ก็ ผลไม้เล็กๆนะครับ จริงๆเราก็ลองคำนวณนะครับกับตัว แก้วของเรานะครับ ให้มันสามารถหย่อนลงไปได้เท่านั้นเองนะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นพวกสตรอเบอรี่นะครับผลไม้ที่มีเปลือกสีค่อนข้างสดใสนิดนึงสตรอเบอรี่เชอร์รี่ก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่เนื่องจากว่าเปิดตู้เย็นแล้วนะครับ ไม่มีของประเภทนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมลองเป็นผลมะนาวนะครับ ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้เหมือนกันนะครับ ครับ ก็มาถึงนะครับแบบที่สองนะครับ ที่จะถ่ายแบบ Splash นะครับ โดยเรามีนะครับอุปกรณ์อย่างที่แจ้งไปนะครับ ก็จะมีแฟลชของทาง Sony นะครับ แล้วก็นะครับตัว แก้วน้ำนะครับ ผลไม้นะครับ ผมเลือกเป็นมะนาวนะครับ แล้วก็ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัว Reflect นะครับ เราใช้แฟลชแค่ดวงเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ กล้องที่ใช้ครับ เราจะถ่ายนะครับ โดยใช้ wireless flash นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีนอกจากแฟลชแล้วก็จะต้องมีตัว trigger นะครับ ส่วนในเรื่องของการที่จะถ่ายแบบนี้นะครับ แล้วยังไงนะครับ อุปกรณ์ที่สำคัญนะครับ อย่างที่ผ่านมา ก็คือเจ้า อุปกรณ์ที่สำคัญอีกตัวก็คือเจ้าตัวนี้ครับ นะครับ ก็จะเป็นตัวรีโมทนะครับเอาละครับ ก็มาดูเป็น setup นะครับ เราเห็นไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่ มาดูค่าตั้งกล้องนะครับ สิ่งที่ผมตั้งไว้ก็คือตัว Speed Shutter ที่หนึ่งส่วนสองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะเป็น Maximum นะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้ High Speed Sync นะครับ แล้วก็ผมตั้งค่ารูรับแสงไว้ที่ เอฟ สิบเอ็ด นะครับ ไอ เอส โอ ร้อยเดียวนะครับ ข้อดีของการใช้แฟลชนั่นก็คือว่าตัวกำลังไฟแฟลชนะครับ มันค่อนข้างแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถปรับกำลังไฟได้นะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับการถ่ายภาพ โดยที่เราไม่ต้องใช้ ไอ เอส โอ สูงนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถตั้งที่ หนึ่งร้อย ได้ ซึ่งต่างจากตัวอย่างการถ่ายแบบแรกนะครับ ที่เราใช้ไฟต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้ได้การหยุดน้ำนะครับ เราจำเป็นต้องต้องใช้ speed shutter สูง รวมไปถึงบางครั้งต้องเพิ่ม ไอ เอส โอ เข้าไปด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าใช้แฟลชนะครับ ก็อาจจะเพิ่มทักษะในการใช้งานขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็จะได้คุณภาพของภาพที่ค่อนข้างจะดีกว่านะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูนะครับว่าหลังจากการถ่ายแล้วนะครับ วิธีการถ่ายเป็นแบบไหนบ้าง และเราจะได้ภาพแบบไหนครับ ครับนั่นก็เป็นการถ่ายภาพนะครับ Splash นะครับทั้งสองวิธีนะครับก็หวังว่านะครับเพื่อนๆคงกลับไปทดลองทำกันที่บ้านได้นะครับและยังไงครับก็อย่าลืมติดตามนะครับผลงานนะครับของทางทีมงาน Sony Thai นะครับที่จะมีคลิปนะครับวิดีโอทั้งเรื่องการถ่ายภาพวิธีการใช้งานต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอนะครับออกมาเรื่อยๆก็ฝากติดตามกันด้วยส่วนสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดตามได้นะครับหลายๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นตัว Facebook นะครับ YouTube นะครับรวมไปถึงการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับในตอนนี้เราก็มีให้เช่นกันครับสิ่งสุดท้ายนะครับก่อนจะจากกันไปสำหรับการถ่ายภาพ Splash นะครับอย่าลืมเช็ดทำความสะอาดด้วยนะครับยังไงก็ขออนุญาตไปทำความสะอาดก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับขอบคุณครับ